พอล ตื่นก่อนได้ไหม
มีอะไรเนี่ย
ฉันว่าบ้านนี้มันมีอะไรแปลกๆนะ
หมายความว่าไงอะอะไรอะ
ฉันว่าบ้านนี้มันต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดา
โอ้
เราน่าจะจุดธูปนะ
โอ้จุดธูปจะไปจุดอะไรตอนนี้
นี่พอลไม่เอานะ
เมื่อกี้ทำไมไม่จุดล่ะ
เราต้องไปรวมกับคนอื่นๆเดี๋ยวนี้เลย
เจ้านั่นบ่ควรไปลบหลู่เขาตั้งแต่แรกแล้วคอยบอกให้จุดธูปเจ้ามันบ่ได้เรื่องแล้วอลิซาเบธ
จุดธูปงั้นเหรอ รู้อะไรไหมเราไม่มีธูปเลยด้วยซ้ำ
ในบ้านนี้น่าจะหาได้นะ
เดี๋ยวเธอก็กลับมาเองแล้วนะ
ถ้าฉันหายไปบ้างเธอจะว่าไง
แฟนคุณเนี่ยมันยุ่งจริงๆเลย
ซาร่าเขาอาจจะแค่ไปขี้ก็ได้นะโดนปะนี่ขี่พ้องบ่ใจเย็นๆนะฉันว่าเธออาจจะแค่ ไม่พอใจเคสที่เธอ
ไม่พอใจเคส
พูดจาหมาไม่แดก
ช่างมันเถอะ ฉันว่าเราไปตามหาเธอดูอีกสักรอบดีกว่า
โอเค ไป เฮ้ย มันจะหลับจะนอน ซาร่า อีแวน ฉันว่าเธอไม่อยู่ ถ้าเธออยู่ก็คงจะตอบนายแล้วล่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ เรากำลังจะตาย
จะตายได้ยังไง
ไปกันเถอะ
โอ้รู้สึกสบายหำครับ ของเจ้านี่ฟิตดีนะ
นี่ขนาดใช้เจลนะ
ดากเจ้านี่วิเศษไปเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้สัมผัสกับดากเกย์
ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ดากเกย์ย่อมมีค่าเสมอ
อ้าวเข้ามากันแล้วเป็นไงเจอไหมไม่เจอเลย
พวกคุณมัวแต่ไปหาอะไรกัน
จะบอกว่าเราก็ไม่เจอ
อย่าบอกนะว่ามัวแต่หาถั่วดำ
ปากหมาประจำเลยนะเธอ ยังไงสักคืนนี้เราก็ต้องตามหาซาร่าให้เจอจนได้แล้วนะ อย่างน้อยได้เจอกองขี้ก็ยังดี
ถ้าเจอกองขี้ก็อย่าลืมกินซะล่ะ
ของแซ่บตัวนั้นนะ
ขี้เนี่ยนะ
มืดแต่ละวันนี้ ลงมาขี่แถวนี้บ่เนี่ย น้ำมันหัวบ่นั่นนะ เอ้าหาขัวมึงเอ้ยมืด แนมยังบ่เห็นเลยบ่นี่ นี่มาดับยังตอนนี้เนี่ย มึงย่านผีอยู่ ฉันว่าเราออกไปหานอกบ้านดีกว่านะ ซาร่า ขี่ทับตายแล้วบ่